สวัสดีครับผมวันนี้ได้มีโอกาสในส่วนของปลดล็อกนะครับผม Mi Account ในส่วนของ Redmi 7 นะครับผม M1810F นะครับผมเวอร์ชัน Global 11.0 นะครับผม โมเดลหลังเครื่องดูได้ที่หลังเครื่องนะครับ ต้องเป็น M1810F นะครับผมลักษณะการติด Mi Account ก็จะเป็นรูปกุญแจนะครับผมแล้วก็เป็นรูปในส่วนของให้ใส่ เบอร์ของเครื่องตามนี้นะครับ จะคนละอย่างกับ Gmail หรือว่า FRP นะครับผมวันนี้จะใช้ในส่วนของกล่อง UEFI ปลดล็อกออฟไลน์แทนในส่วนของMi Hunt 2ในการปลด ในส่วนของปลดออนไลน์นะครับผมถ้าใครมีในส่วนของกล่อง UEFI Box นะครับผมตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับผมแกะเครื่องจัม ISP นะครับผมก็คือในส่วนของจุด CLK จุด CMD จุด Data นะครับผมไฟ VCC 3.0 ไฟ VCCQ 1.8 นะครับผมใช้ในส่วนของไฟจาก USB แทนนะครับผม ขั้นตอนที่ 2 ให้ทำการ dump ROM นะครับผมขนาด user area ขนาด1กิกนะครับผม dump ไว้นะครับ จะมีไฟล์โมเด็มไฟล์ IMEI ไฟล์สัญญาณของเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปมาที่User partition นะครับผมไปที่ Special Tab นะครับผมในส่วนของ Clear Mi Account Clear FRP นะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมเราปลดเราอาจจะปลดในส่วนของ Mi Account แล้วยังไปติดในส่วนของ FRP อีกหรือว่า Gmail อีกเราก็จะปลดอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็คือทำไปรอบเดียวให้มันเสร็จเลยนะครับผมขั้นตอนที่3 Unlock Boot loader ก็คือเลือกไฟล์ที่ผม เอา ไว้ในโฟลเดอร์ใต้คลิปเพื่อให้โหลดนะครับผมเลือกไฟล์ไปที่หน้า Factory Image นะครับผมเลือกไฟล์ ที่อยู่ในหัวข้อ Unlock Boot Loader นะครับผมเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะครับผมทำการไว้นะครับผมอาจจะมี error ตัวสีแดงๆตามภาพก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้ก็คือสามารถถอดสายตั้งเข้าหน้าเมนูหลักได้เลยนะครับแต่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ยังไม่ได้มันจะ anti relock กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผม ให้เราไปทำ ก็คือ อันนี้มันจะ anti relock อยู่เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครไม่มีในส่วนของกล่อง UI กล่อง UI Box ในการจัม ISP เพื่อจะ Unlock Bootloader ก็จะใช้เป็นลักษณะMi Hunt 2ในการ Unlock ออนไลน์แทนนะครับสำหรับใครมีบัญชีมีอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้ผมต้องการความรวดเร็วในการทำก็คือเจองานด่วน แล้วก็วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอด่วนก่อนจะปิดร้านด้วยนะครับผมขั้นตอนที่4นะครับจากขั้นตอนที่ 3 ก็คืออาจจะเข้าเมนูหลักได้ก็จริงแต่ยังต่อ Wi-Fi ไม่ได้เพราะมันจะ anti lock Mi Account กลับมาเหมือนเดิม ขั้นตอนที่ 4 ก็คือ เราจะทำการ downgrade ลง ROM 10.3.3 ก็คือเข้าในส่วนของ Fast Boot นะครับผมใช้ Mi Top เพื่อจะลงในส่วนของ TWRP หรือว่าใช้โปรแกรมไหนก็ได้ หรือจะใช้คำสั่ง command ก็ได้เป็น ADB ก็ได้เพื่อจะลง TWRP เวอร์ชัน3.3.3 นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้สีฟ้าตามนี้นะครับผม เมื่อเราลง Twrt เสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะ copy ROM นะครับผม ROM ของ Mi เวอร์ชัน10.3.3 ลงไปที่ในเมมเพื่อจะ install จากเวอร์ชัน11 มาเป็นเวอร์ชัน10 นะครับผมก็คือการ root ลงมาก็คือการ downgrade จาก 11 ลงมา 10 นั่นเองครับ ขั้นตอนการที่ 4 นะครับผมขั้นตอนการที่ 5 ก็ยัง จะต่อ Wi-Fi ก็อาจจะมี Relock อยู่เหมือนเดิม เราจะทำการ ได้ 2 แบบก็คือ 1ทำการหยุด anti relock โดยการใช้โปรแกรมในส่วนของ WODM2 ในการ anti relock แทนก็คือหยุดในส่วนของ คำสั่งของแอป Mi Account แทนกันได้ หรือเราจะไปเข้าไปที่ Twrt เพื่อไปลบแอป Cloud Service แล้วก็ไฟล์ driver ในส่วนของ APK ก็ได้นะครับผมที่อยู่ของไฟล์ผมก็จะ พิมพ์มาให้ตามนี้นะครับผมเพื่อจะทำการลบแอป APK 2 ตัวนี้ออกไปนะครับผมทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ลองดูอีกทีนึงครับ ส่วนไฟล์แล้วก็วิดีโอเพิ่มเติมผมจะฝากไปที่ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ